สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 7 ธันวาคม 2568 นะคะ และราคาทองตลอดทั้งสัปดาห์นี้ มีการปรับลดลงรวมอยู่ที่ 500 บาทค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองณวันที่ 7 ธันวาคม 2568 ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 63,500 บาท รับซื้อที่ 63,400 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 64,300 บาท รับซื้ออยู่ที่ 62,125 บาท 68 สตางค์ และราคาทองตลอดทั้งสัปดาห์นี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ 500 บาทค่ะ ส่วนสปอตสัปดาห์นี้มีการปรับลดลงนะคะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการเทขายทำกำไร spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 4198.465 ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 4198.685 เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ 0.24% ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 31.926 มีการปรับลดลงอยู่ที่ 0.29% ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ จะมีทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง และก็ 1 บาทค่ะ และราคานี้นะคะยังไม่รวมค่ากำเนิดค่ะ ค่ากำเนิดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ สุกแม่ทองใบ ออโรราแล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ .com ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ